ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ทางสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ จะขับเคลื่อนด้านการตลาดนะครับของการเลี้ยงแพะ เพื่อจะสร้าง แรงกระตุ้นให้เกิดการเลี้ยงแพะมากขึ้นนะครับเพราะเนื่องจาก สถานการณ์ของราคา ยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันนะครับก็อยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดีมากนักเพราะฉะนั้นอาชีพการเลี้ยงแพะยังเป็นอาชีพที่สำคัญอยู่ การจัดการขับเคลื่อนการตลาดนะครับที่เราทำในปีนี้ที่จะเน้นหนักก็คือการประกวด แข่งขันการปรุงทำอาหารจากเนื้อแพะเป็นหลักนะครับ โดยทางสภาการศึกษานะครับจัดโครงการนี้โดยมีวัตถุประสงค์อันที่หนึ่งเพื่อ ส่งเสริมนะครับการ ทำผลิตภัณฑ์แกงแพะ เพื่อจะให้มีการใช้เนื้อแพะให้มากและก็สามารถส่งเสริมการตลาดแพะมีชีวิตได้ด้วย อันที่สองต้องการจะผลิต อาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์ของการท่องเที่ยวนะครับ ในลักษณะของสตรีทฟู้ดนะครับที่มาจากเนื้อแพะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการตลาดไปพร้อมกับการเติบโตของการท่องเที่ยวที่จะกลับมาในช่วงหลังโควิดครับ สำหรับการจัดประกวดนะครับ เราจะจัดประกวดเป็นรอบนะ รอบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรอบการประกวดในระดับอำเภอ โดยให้เกษตรกรเครือข่ายผู้เลี้ยงแพะ ผู้ประกอบการนะครับที่ทำร้านอาหารที่ทำเมนูแพะได้เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมแข่งขันนะฮะ โดยแต่ละอำเภอเนี่ยเราก็จะจัดการแข่งขันในสามเมนู เมนูที่หนึ่งเป็นแกงแพะ ซึ่งเป็นแกงยีเซะหรือแกงเผ็ดนะครับ เมนูที่สองเป็นแกงมัสมั่นซึ่งแกงมัสมั่นนี่ก็จะมีความเป็นเป็นสากลมากขึ้นนะครับ หลายๆประเทศก็สามารถจะกินได้แล้วก็ในประเทศไทยเองทั่วทุกภาคก็จะชอบกินมัสมั่นนะครับ อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่บอกว่าเราต้องการจะไป support ในส่วนของตลาดที่เป็นถนนคนเดิน เป็นสตรีทฟู้ด ที่บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยชอบชิมอาหารนะครับที่ที่ในเมืองไทยในท้องถิ่นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้เขา จะทำ อาหารกินเล่นหรือ snack นะครับเพื่อจะให้ เกิดเมนูใหม่นะที่จะสามารถจะไปทำการผลิตและจำหน่ายในพื้นที่การท่องเที่ยวการประกวดนะครับ เพื่อจะให้ เกิดแรงกระตุ้นนะครับในการเข้าแข่งขันและประชันฝีมือกัน ก็จะจัดทำเป็นสามรางวัลนะครับ ทั้งสามรางวัลนี้นะครับ ก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนนะในส่วนของสภาการศึกษาว่าเป็นผู้ที่ชนะเลิศนะครับในการแข่งขันการประกวดเมนูแพะ แล้วเราจะเชิญมาประกวดรอบสุดท้ายที่จังหวัดนะครับก็จะเอาหนึ่ง สอง สามจากทุกอำเภอเนี่ยมาร่วมกันแข่งนะครับชิงแชมป์ระดับจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะมีจัดรางวัลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ